ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านนะฮะวันนี้ก็พบกับช่องเต่าเออเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ผมก็จะมาหาปลาในร่องสวนนะฮะ นี่ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยววันนี้นะผมจะมาทดลองใช้นี่ครับซุปเปอร์เจ็ทเคนะครับจากน้าเจมนะครับแหมเดี๋ยววันนี้จะเรามาลองใช้กันนะฮะกับหมายร่องสวนนะครับผมไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับยังไงก็รอติดตามรับชมกันได้นะครับผมว่า เจ็ตเคจะทำงานหรือเปล่านะครับวันนี้นะฮะไปรอติดตามรับชมกันได้เลยครับ action กันก่อนครับผม ตีโคตรไกลเลยครับท่านผู้ชม ปึ๊บ น้ำหนัก โคตรดีเลยฮะ ทำระยะได้แน่นอนครับ action อันนี้ก็จะเป็นไปใบเคาะนะครับ น้ำใสแจ๋วเลยครับวันนี้ นี่ครับ action ก็จะเป็นแบบตีน้ำอย่างนี้ฮะ ไป เราลองไล่ดูทุกร่องเลยครับผม ไม่รู้ว่าจะมีไซส์ใหญ่หรือเปล่านะฮะยังใส ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับเนี่ย เฮ้ยตามมาแล้ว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  ตามมาแล้วตามมาแล้ว ดันน้ำสู้เลยฮะ น้ำใสอย่างนี้ ยังไม่กัดนะฮะ ไม่รู้หายไปไหนแล้ว อุ้ย นี่ไงสายวิ่งนะครับ โอ้ย สายวิ่งแล้ว 7K 7K โอ้โห สวยละ ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่า จะมี ตัวกัดอีกหรือเปล่านะครับ ลองเปลี่ยนร่องดูฮะ ร่องนี้มั้งครับ น่าจะมีตัวนะฮะ ดันน้ำมาแล้วดันน้ำมาแล้วดันน้ำมาแล้ว ท่านผู้ชม ลองอีกทีลองอีกที ดันน้ำไล่มาเลยฮะ ไม้นี้น่าจะโดนครับนี่ไง ไม้นี้น่าจะโดนครับนี่ไง สายวิ่งนะครับปล่อยสายสักหน่อยฮะ สายเดิมเลยครับปิ้วเลยครับ อยู่ดิครับ อยู่ดิครับ 7K ครับผม เต็มคำอีกแล้วครับผม อ้วนตุ๊บ นี่ครับ กัด 7K เต็มปากเลยครับผม นี่ครับผมกัด 7K เต็มปากเลยครับผม เดี๋ยวดูตัวต่อไปว่าเราจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่าครับไปรอติดตามรับชมกันได้เลยครับ ตีเลาะๆไว้ น่ามีตัวกัด อีกที เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย นี่ไง สายวิ่งไหม สายวิ่ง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 ครับท่านผู้ชม นี่ นี่ สายเท่ากันเลย นี่ครับ กัด 7K นะครับผม เอาเรื่อง ตียัดเข้าไปรู้เรื่องเลยฮะ มิดคำครับผม ไปเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับก่อนจะมืดนะครับผม ไม้สวยๆเลยแบบนี้ มีตัวไหม ไม้สวยๆเลย นี่ไงสายวิ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ไงสายวิ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมดนะครับเห็นเหยื่อตัวใหญ่ๆนะครับผม เอาเรื่องครับกบยาง 7K นะครับผม มา จะดูต่อครับก่อนที่จะมืดนะฮะ ว่าจะมีตัวเพิ่มไหม มีก็กัดแล้วอีกแล้ว ไม่มีเลย ลงแถบนี้ แถบนี้เรา แถบนี้เป็นแหนนะฮะ แถบนี้นี่ผมตีมาจากตรงนู้นรอบนะฮะ แต่ลองย้ำอีกทีอะ ไปย้ายล่องครับ นี่ก็6 โมงเย็นแล้วครับผม ไป นี่ล่ะ นี่ไง สายวิ่งครับท่านผู้ชม กด ปึ้งปึ้งปึ้งเอาเรื่อง 7K มันไง รู้เรื่องเลยครับผมกบยาง 7K นะครับผม กินเต็มปากเลยฮะ ไปเดี๋ยวดูกันก่อนเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับผม กัดพร้อมตึงมือนะครับกับกบยาง 7K นะครับจากน้าเจมส์ครับกบติดปีกนะครับใครสนใจก็ไปลองหาซื้อมาใช้กันได้นะครับเห็นตัวยาวๆอย่างนี้ครับขว้างไกลมากเลยครับผมแล้วน้ำหนักอย่างดีเลยนะฮะแล้ววันนี้ก็ได้ผลงานไป 2-3 ตัวนะครับแล้วก็เริ่มมืดแล้วพอผมมาเริ่มเย็นแล้วครับผมมาก็ประมาณ5 โมงนะครับมีเวลาตก2 ชั่วโมงนะครับก็พอได้ตึงมือนะฮะวันนี้ฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องมาล้างมือใหม่นะครับกับหมายล่องสวนอย่างนี้นะฮะโหหมายสวยๆเลยฮะ แต่เสียดายนะมืดซะก่อนนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องมาแก้มือใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเต่าเออกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ